สบายดี สวัสดี FC เบิร์ดสุขูสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยสาวคนกะกาบสบายดีเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวคนห้วยยาง มื้อนี้สาวคนห้วยยางกะอยู่ไร่อยู่นาอยู่เถียงนาของสาวคนเองเนาะ บรรยากาศกะฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ มื้อนี้สาวคนกะอยู่นาก็สิไปออกมานาว่างเมื่อกี้นี้เนาะ มื้อนี้สาวคนก็สิไปบ้านนาจาน ไปหลิ้นนำน้าสาวเนาะ ไปหากินหมากโมแหละ อยู่นาเพิ่นปลูกหมากโมเนาะ สาวคนก็ได้ของฝากไปกะหมากหุ่งสวนสาวคนเองเนาะ ปิดไป เอาไปหลิ้นนาเพิ่นแหละ ไปหากินหมากโมนาเพิ่นเนาะ เพิ่นปลูกหมากโมขาย สาวคนก็สิไปกิน เพิ่นเป็นน้าสาวของสาวคนเนาะ เป็นน้องแม่ของสาวคนแหละ เพิ่นไปเอาผัวอยู่บ้านนาจานเนาะ สาวคนก็สิไปหลิ้น มื้อนี้ก็ไปผู้เดียวหั้นแหละ ไปผู้เดียว น้องดนกับเพิ่นเข้าบ้านแล้ว บรรยากาศก็ฮ้อนหลายเนาะ เหื่อสาวคนก็ผดออกจากจ้างเนาะ มีแต่เหื่อเลย ฮ้อนหลาย ปะปะ ไปบ้านนาจานนำสาวคนเลยเนาะ สาวคนก็บ่ได้ถ่ายทางไปให้เบิ่งเด้อ เพราะว่าสาวคนก็ไปคนเดียวหั้นแหละ ก็ถ้าไปเบิ่งตอนสาวคนฮอดนาเพิ่นพู้นแหละเนาะ ไปนำกันเลย ตอนนี้เนาะ สาวคนก็มาฮอดนาน้าสาวของสาวคนแล้ว หมากโมเพิ่นก็ไปซี้เนาะ เพิ่นปิดมาฮอดเถียงเนาะ เพิ่นว่าให้สาวคนเลือกกินโลด เพิ่นว่า จักสิเลือกหน่วยใดเนาะ โมเพิ่นก็บ่อยากงามปานใดปีนี้ ปีแต่เก่าแม่นงาม ปีนี้บ่งามปานใดเนาะ
เก็บเมือแล้วก็มาแหละ
<laughs> เอาหมากนี่แหละกินเนาะ พอดีกิน
เมือแล้วก็เก็บเอาโลดตัวนี้มาก
สาวคนก็สิผ่าหมากนี่เนาะ มากินนำสาวคนเด้อ ก็อยู่แต่น้องเพิ่น <laughs> เพิ่นก็อายกล้อง น้าสาวของสาวคนนะคะ เพิ่นไปแหย่ไข่มดแดงเนาะ หมากโมเพิ่นก็บ่อยากงามปานใดปีนี้ ลุบเพิ่นว่าได้หมากโมแต่ล้านปลายเองเนาะ ปีแต่เก่าแม่นได้หลายล้าน ปีนี้ลุบ หมากโมหลายแล้วหมากโมบ่งามเนาะ มาเด้อ มากินนำสาวคนเด้อ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บหลายเนาะ ทางหลังสาวคนก็มีแต่หมากโมกองอยู่ เพิ่นปิดมาไว้เทิงเถียงเพิ่นเนาะ กินหมากโมแล้วสาวคนสิพาเลาะเบิ่งนาเพิ่นว่ามีพิสังแหน่เนาะ ตอนนี้กินหมากโมก่อน เมื่อยขับรถ มาหลิ้นซื่อๆแหละ สาวคนก็บ่ได้มีเวียกมื้อนี้ แดดฮ้อนมากินหมากโมหวานๆ แซ่บ มาก็มาคนเดียวแหละสาวคนก็ได้บ่มีคู่มาเลยมื้อนี้ มาคนเดียวเนาะสาวอิดเพิ่นก็ออกนา เบิดเสียงหนึ่งเนาะเสียงที่สองกำลัง บ่เคยพ้อเนาะกินคักกินแน่ แซ่บ มาเด้อมาเด้อ น้าสาวเพิ่นกับน้องเพิ่นก็บอกว่าให้สาวคนกินโลดเนาะ เอาเมื่อก็เอาเมื่อโลดเพิ่นว่า แต่สาวคนมากินซื่อๆสาวคนบ่ได้มาเอาเมื่อเนาะ
ใช่ เรียบร้อย อะไรจะมา
เสียงที่สองเนาะใกล้ๆสิเบิดแล้ว
โอ้มือเอาเด้อ
แซ่บหลาย
เขาขี่รถนี่เลยบ่แม่นเนาะ
หางมังมูก่อน
พวกมาประกันเจ้า
บ่อยากสุกคักปานใดเนาะมังมูเพิ่นบ่งามปีนี้
แล้วเจ้าสิ เขาจะถามเราโอ้ยอันนี้แพงมันใส่ พอเขาขี่รถเนี่ยบ่ได้มันขี่เจ้าเดียว
แซ่บหลาย
ก็เหยียบ ขับอยู่ อ๋อนี่ขาเขาอยู่คนนึง เข้าเลยวะ ก็ได้
ตอนนี้เนาะสาวคนก็กินอิ่มแล้วกินก็กินบ่ได้หลายปานใดดอก เพราะว่ากินข้าวอิ่มๆเนาะ สาวคนก็สิพาลงย่างเบิ่งลงแถวตารางเนาะว่า อยู่นาเพิ่นเพิ่นปลูกหยังแหน่เนาะไปเบิ่งนำกันเลย ตอนนี้เนาะสาวคนก็ลงมาแต่เถียงเพิ่นแล้วก็สิสาวคนสิเข้าสวนเพิ่นเนาะ บรรยากาศตอน4 โมงแลงเนาะ ต้นมักพริก เพิ่นปลูกก็ได้ มักเล่นเพิ่นมักเล่นน้อยๆอันนี้ ดกอีหลี หากแต่ก็ยังบ่ใหญ่เนาะ
รีวิวต้นกัญชาหน่อยเด้อ
<laughs> เพิ่นว่ารีวิวต้นกัญชาหน่อยเด้อ
ขายนี่ใครสนใจสั่งได้
สวนเพิ่นเนาะปลูกบักพริกกินเองบ่ได้ยากซื้อ เพิ่นนอนนาประจำ ต้นบักพริก ดกแฮง แต่หน้าสาวคนมันบ่ได้ปลูกเนาะหน้าสาวคนมีแบ้เลยบ่ได้ปลูก สวนเพิ่น ต้นมะพริกเพิ่นก็งามงามเนาะ ปลูกผักบัวนำพร้อม แต่หมากโมเพิ่นแม่นกู้มาเบิดแล้ว สาวขนว่าสิมากินอยู่สวนเนาะ แต่เพิ่นก็กู้ขึ้นมาเถียงซ้ำ โอ้ย ก็ได้กินแต่อยู่เถียง
ใช่ง่าย ก้าวมัน คอยสังเกตเนาะ
สวนนาเพิ่น ต้นกันซากัน <laughs> ซาก็มีเนาะ ปลูกไว้ใส่ต้มไก่บ่ หมากพริก ดกอีหลีหมากพริกอันนี้ คักขนาดเนาะ ผักสวนนาเพิ่น หมากเล่นเนาะก็ยังบ่ได้ใหญ่ สวนเพิ่นก็ใหญ่เติบเนาะ ก็มีแต่หมากพริก
บ่ได้แม่นว่ามันสิเข้าถึงแบบนี้ มันอาศัย
อยู่บ้านนาจานเด้อ บ้านนาสาวของสาวขนเนาะ สาวขนก็มาเลาะลิ้นหั้นแหละ มันบ่ได้ตั้งใจมากินหมากโมดอกเนาะ มาหาเลาะลิ้นซื่อๆหั้นแหละ เพราะว่าสาวขนก็บ่ได้มาลิ้นนำเพิ่นแต่ดนๆเลยเนาะ บรรยากาศอ้อมข้าง มักงิ้วนาเพิ่นก็ดกดก ทางขึ้นหัวกระไดเพิ่นก็มีแต่ต้นไม้ บักงามๆหนึ่ง สวย เถียงนาเพิ่นนอนก็ได้ เถียงนาของน้าสาวของสาวขน มีแต่ดอกไม้งามๆ เพิ่นมักดอกไม้ข้างนอกอยู่หัวกระไดก็มีดอกไม้ มาอยู่สวนกล้วยก็มีดอกไม้ เป็นป่าสวนกล้วยเพิ่นเนาะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำสร้างเพิ่น อันนี้ก็เป็นกอไม้ของเพิ่นเนาะ เพิ่นกล้าหั้นแหละ กล้าแล้วก็เอาไปปลูก สาวขนก็สิย่างไปเบิ่งหนองปลาเพิ่นเนาะ นาเพิ่นก็แคมทางเนาะ ได้ยินฮอดเสียงรถเลย ใกล้ๆแคมทางเลียวเห็น อันนี้ก็สิเป็นบ่อนไร่นาเพิ่นปลูกหมากโมหั้นแหละเนาะ แต่ก็เพิ่นก็กู้เลย เพิ่นก็ปลูกจนสุดเล่งพู้นเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นกู้แล้ว อันนี้ก็สิเป็นหนองปลาของเพิ่นเนาะ สาวขนก็บ่ได้มาแต่ดนๆ แล้วก็มาหลิ้นนำเพิ่นซื่อๆ หั้นแหละ นาเพิ่นก็คักอีหลี แต่น้าสาวของสาวขนบ่อยู่เนาะ เพิ่นไปหาแหย่ไข่มดแดง หนองปลาเพิ่น แต่บ่ฮู้ว่ามีปลาหรือบ่ สาวขนก็บ่ฮู้เนาะ เพิ่นกางมองไว้เดะ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีปลาหรือบ่ นี่ก็เป็นมองเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เน่งไป อยู่แบบพอเพียงเนาะ ปลูกกิน น้ำส้างก็มี คักอีหลี เป็ดไก่เพิ่นก็เลี้ยงเนาะ ต้นมะเขือ หมากพริกเพิ่นก็ดกอีหลี มาอยู่คันไพก็ยังมีสวนหมากพริกอีก โอ้ย คักขนาดเลย หมากพริกเพิ่นก็งามงามเนาะ เขียวคักอีหลี แต่ยังบ่ได้หมากแถวนี้ หมากอยู่หากบ่ดก สาวขนก็สิพาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะ ว่านาเพิ่นมีหยังแหน่เนาะ แคมทางเลยเนาะ นั่นก็สิเป็นทางถนน สาวขนสิพาย่างเบิ่งสวนหมากพริกเพิ่นอีกแล้ว ในคันพายก็มีหมากพริกอีกแล้ว เหลียวเห็นอีกแล้ว หัวสีไคเพิ่นก็หลายหลายเนาะ อันนี้ก็เพิ่นปลูกหมากพริกเนาะ เฮ็ดเป็นแถวไป หมากพริกดอ แต่ก็บ่งามเนาะ จักเป็นหยัง แดดโพดบ่จั่งบ่งาม ดุแฮงอีหลี อยู่นาเพิ่นมีแต่แนวปลูกเนาะ อยู่นาสาวขนเบิดแล้วแนวปลูก มีแต่ผักกินซื่อๆ คุมื้อนี้ แต่หมากแตงแม่นเบิดแล้ว ป๊าดโต ต้นหมากพริกเพิ่นงามแฮงอีหลี น้องสาวเพิ่นก็เรียนๆกันเนาะสองน้อง เถียงนาเพิ่นอันนั้นก็ได้ ต้นกล้วยในคันนองโอ้ยงาม ธรรมชาติ อยู่นาเพิ่นแนวอยู่แนวกินแม่นมีครบเนาะ มะแขว้งมะเขือแม่นมีเบิด มะหุ่งก็มี หมากถั่วแระก็มีเนาะ ก็อยากห่วงๆแล้วหมากถั่วแระเพิ่นก็ได้ หมากกล้วยเพิ่นก็ต่ำๆหนึ่งเนาะ วิดหัวสาวคนซื่อๆ ธรรมชาตินาเพิ่น หมากหุ่งเพิ่นก็งามอีหลี แต่กำลังสิหมาก ขากกกน้อยๆหนึ่งก็หมากเตี้ยๆหนึ่งเนาะพอดีเป็นตาแพงเลย ธรรมชาติแฮงอีหลี สาวคนก็ว่าสิมาลิ้นนำน้าสาวของสาวคนเนาะ แต่น้าสาวของสาวคนก็บ่อยู่ สาวคนก็คือสิได้เมือเนาะ เพราะว่ามื้อหน้าจั่งสิมาลิ้นใหม่หั้นแหละมื้อนี้ก็มากะบ่พ้อน้าสาวว่าสิมาลิ้นนำน้าสาวเนาะ น้าสาวเพิ่นไปแหย่ไข่มดแดงเนาะ สาวคนก็สิได้เมือแหละเพราะว่ามาก็บ่เห็นพ่อเพิ่นเนาะ เอาเลยเนาะคลิปนี้สาวคนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวคนแหน่เด้อเพื่อให้สาวคนมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกเนาะ คลิปนี้ก็ต้องกลับคำว่าสบายดีสวัสดี